ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลยุทธ์สร้างผู้ติดตามบน TikTok ค่ะ และนี่คือ Day หนึ่ง วันที่หนึ่งบทเรียนที่หนึ่งนั่นก็คือ ปรับสมองอย่างไรให้ถูกใจ TikTok ค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ที่คุณจะต้องทำนะ คุณต้องชัดเจนในเป้าหมายว่าคุณจะสร้างตัวตนบน TikTok เรื่องอะไรค่ะ ขอเพียงเรื่องเดียวแบบชัดเจน ห้ามเด็ดขาดค่ะ เฉยไฉทำเรื่องอื่น หรือว่าไม่ยืนยันในเป้าหมายของคุณ เพราะว่าเมื่อคุณชัดเจนแล้ว TikTok จะจัดอัลกอริทึมเพื่อที่จัดวางตัวคุณนั้นไปอยู่ในหมวดหมู่ของคนที่สนใจเรื่องเรื่องนั้นเช่นเดียวกับตัวคุณค่ะเพราะฉะนั้นค่ะลูกค้าถ้าหนูจะทำอะไรแล้วตั้งเป้าเลยค่ะ ว่าฉันจะต้องมาเรื่องนี้และฉันจะทำเรื่องนี้ และทำเรื่องนี้ให้ลงคลิป สามถึงสี่ คลิปต่อวันทุกวันทุกวัน ถ้าหนูยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ความที่ เราอยากจะประสบความสำเร็จได้สิ่งที่เราจะต้องทำคือความอดทน ความขยันนะคะ แล้วก็ความมีวินัยของเราเองค่ะ เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ อย่าเพิ่งอ่อนท้อนู่นนี่นั่นยอดวิวไม่มีหนูยังไม่อยากทำนู่นนี่นั่น อันนี้เราก็ถือว่าแพ้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้ถ้าใครไม่เข้ามาใน TikTok แม่วันบอกเลยค่ะว่าเสียดายแทน อืม อย่าให้เสียดายแทนอย่างนั้นเลยนะคะ เข้ามาสร้างตัวตนบน TikTok ง่ายกว่าทุกแพลตฟอร์มแล้วนะ จุดๆนี้นะ อ่ะ มาถึงข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองค่ะ คล้ายๆกับข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องเดินตรงไปยังเป้าหมายนั้นเพียงเรื่องเรื่องเดียว อย่างเดียวเท่านั้น มีหลายคนค่ะที่เก่งในเรื่องเรื่องหนึ่ง แต่ว่าพอยอดวิวตก เอ๊ะ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้หรือเปล่า หรือว่าตลาด TikTok ไม่ ไม่ตอบรับเกี่ยวกับฉันในเรื่องนี้หรือเปล่า ฉันก็เลย เออ งั้นเดี๋ยวไปทำเรื่องอื่นดีกว่า เดี๋ยววันนี้สอนขายออนไลน์ เอ๊ะ หรือว่าคนใน TikTok อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้ อ๋อ เดี๋ยวฉันไป เอ่อ สอนเรื่อง การ ทำผมดีกว่า อ่ะ ไปสอนทำผมอีกแล้ว พอ เอ๊ะ ยอดวิวก็น้อย เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปสอนเรื่องการเลี้ยงหมาดีกว่า คือ คือไป ไป ไปหมดเลย คืออย่างนี้นะคะ ไม่ว่ายอดวิวค่ะ ในช่วงแรกของเราจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามแต่ ให้เราคิดว่านั่นคือการพัฒนาคลิปของเรา สิ่งที่หนูจะต้องยืนยันและจะต้องยืนหยัดต่อไปนั่นก็คือทำในสิ่งที่ตัวเอง รักและถนัดที่สุด นั่นคือคอนเทนต์ที่จะทำให้หนูสร้างตัวตนบน TikTok ในแบบที่ถาวร ในแบบที่ยั่งยืนที่สุดค่ะ ข้อที่สามค่ะ เราจะต้องปลุกชีพจรช่อง TikTok ของเราให้มีชีวิตค่ะ ด้วยการที่คุณจะต้องเข้าไปดูคนที่เป็นกูรูเก่งในเรื่องเรื่องนั้นที่คุณกำลังจะทำช่องค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายออนไลน์ คุณก็เข้าไปดูคนที่เขามียอดผู้ติดตามเยอะๆ เกี่ยวกับเรื่องขายออนไลน์ เข้าไปดู เข้าไปศึกษา อาจจะดูประมาณ สามถึงห้า คน เข้าไปดู เข้าไปศึกษาว่าเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรในการโพสต์คลิป TikTok ในแต่ละวัน และให้ไปดูยอดวิวของเขาอันที่เยอะๆ และ และให้เอาคอนเทนต์นั้นนะคะ มาปรับเพื่อประยุกต์ใช้ทำเป็นคอนเทนต์ของคุณ แล้วก็ให้เข้าไปกดหัวใจและคอมเมนต์ เวลาที่คุณคอมเมนต์ก็จะมีคนที่เขามาคอมเมนต์แล้วเขาจะเห็นคุณ เมื่อเขาเห็นคุณ ถ้าคุณคอมเมนต์แบบฉลาดฉลาด เน้นคอมเมนต์แบบฉลาดฉลาดจะมีคนที่สนใจเรื่องเดียวกับคุณเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ของคุณ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องวิธีคิดก่อนนะลูกนะ ส่วนวิธีการว่าเราจะเตรียมพร้อมรับมือกับคนที่จะเข้ามาส่องหน้าโปรไฟล์ของเรายังไง เดี๋ยวได้เข้าเรื่องนั้นค่ะ วันนี้วันแรกเราจะต้องปรับที่วิธีคิดของเราเท่านั้น อย่าลืมนะลูกนะ ไปกดเม้นกดใจในช่องที่เป็นช่องโตๆนะคะ ช่องที่เป็นไอดอลของเราเข้าไปอยู่ในนั้นให้เรียบร้อยเลยจ้ะ
และการบ้านของ Day หนึ่งนั่นก็คือน้องๆจะต้องพิมพ์มาว่าน้องจะสร้างช่อง TikTok ในเรื่องใดเอาเพียงเรื่องเดียวนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าไอดอลของช่องที่น้องทำมีใครบ้าง ให้ยกมา สามถึงห้า คนนะคะ แล้วก็ให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นนะคะ โดยทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ Facebook กลุ่มปิดกลุ่มกลยุทธ์สร้างผู้ติดตามใน TikTok ที่แม่วันได้สร้างเอาไว้นะคะ แล้วแม่วันจะเข้าไปตรวจไปคอมเมนต์ให้ค่ะ เพื่อที่จะปรับปรุงช่องของน้องให้โตขึ้น แม่วันรอการบ้านของน้องอยู่นะคะ แม่วันยินดีผลักดันให้น้องๆ มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเพื่อที่จะไลฟ์สดได้บน TikTok ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จ้า และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ากลุ่มเรียนฟรีนะคะ สามารถคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า ทำตามกติกาแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามแม่วันด้วยนะ